ได้เลยครับส่องแสงแวววาวผมจะเขียน hook แบบผ้าไทยที่ทั้งทรงพลังดึงดูดใจเต็มไปด้วย suspense และ curiosity ที่เหมาะกับการเปิดวิดีโอ YouTube ของคุณ และใส่ call to action ในจังหวะที่น่าสงสัยของเรื่องเพื่อกระตุ้นให้ผู้ชมอยากฟังต่อและกด subscribe comment ครับ เปลวไฟ Strong Hook ไทย เปลวไฟ คุณเคยเชื่อไหมว่าในคืนฝนตกเพียงคืนเดียวความฝันอาจกลายเป็นคำสาป เด็กหนุ่มธรรมดากำลังจะได้รู้ความจริงที่ไม่มีใครเคยกล้าเปิดเผย ความลับที่เกี่ยวพันกับเลือดเนื้อและโชคชะตาที่ไม่สามารถหลีกหนีได้ แต่ก่อนที่เขาจะตัดสินใจ คุณอยากรู้ไหมว่าถ้าเป็นคุณ คุณจะเลือกเส้นทางใด เลือดหรือเสรีภาพ และถ้าคุณอยากรู้ว่าคำตอบสุดท้ายคืออะไร อย่ากดข้ามสักวินาทีเดียว กด subscribe ตอนนี้แล้วคอมเมนต์บอกด้วยว่าถ้าเป็นคุณคุณจะเลือกอะไร ชี้มือไปทางขวา hook นี้จะสร้างความอยากรู้อยากเห็นทันทีตั้งแต่ต้นและ call to action จะเชื่อมกับจังหวะ suspense ที่อยู่กลางเรื่อง เลือดหรือเสรีภาพ ทำให้คนอยากฟังต่อจนจบ ต้องการให้ผมเขียนสามเวอร์ชั่นสั้นๆของ hook ด้วยไหมครับ เพื่อที่คุณจะเลือกอันที่เข้ากับสไตล์วิดีโอของคุณที่สุด แผ่นป้ายบอกฉาก วันที่เธอหยุดฝันคือวันที่เธอเริ่มตาย เสียงฝนโปรยลงบนหลังคาสังกะสีเก่าๆของบ้านไม้ริมคลอง เด็กหนุ่มนั่งมองท้องฟ้าที่มืดหม่นดวงตาเต็มไปด้วยคำถามที่ไม่มีคำตอบ แม่ของเขานั่งอยู่ข้างๆจุดตะเกียงน้ำมันให้สว่างขึ้นเล็กน้อย กลิ่นแกงส้มกุ้งกับผักบุ้งที่ต้มมายังอุ่นๆลอยคลุ้งในห้อง ลูกเอ๋ยคนเรามีชีวิตอยู่ได้เพราะความฝัน เสียงแม่แผ่วเบาแต่หนักแน่นราวกับสวดมนต์ที่ปลอบใจ เขาเงยหน้าขึ้นเห็นพระบรมฉายาลักษณ์บนผนังไม้ ภาพนั้นทำให้หัวใจเขาเต้นแรงราวกับถูกปลุกให้ตื่น แต่ในใจกลับเต็มไปด้วยความกลัวและความจนตรอก ลมพัดผ่านสวนกล้วยและทุ่งนาที่อยู่ไม่ไกล เสียงจักจั่นกรีดร้องในความมืด เขาจำได้ว่าครั้งหนึ่งเคยยืนอยู่หน้าศาลพระภูมิในลานบ้าน ยกมือไหว้ขอพรให้ตัวเองได้ออกไปจากหมู่บ้านเล็กๆ นี้ ไปไกลกว่าขอบฟ้าที่เคยเห็น แต่เวลาผ่านไปความฝันกลับถูกกลืนหายไปกับหนี้สิน กับงานรับจ้างแบกหามที่ตลาดนัดยามเช้า กับคำพูดเสียดแทงของคนในหมู่บ้าน ไอ้หนุ่มฝันเฟื่องไม่มีวันไปได้หรอก ในค่ำคืนนั้นเสียงกลองยาวจากวัดดังว่ามาไกลๆ เหมือนเตือนใจว่างานประเพณีจะเริ่มขึ้นอีกไม่กี่วัน และนั่นคือวันที่เขาเคยสัญญากับตัวเองว่า จะประกาศความฝันออกไปต่อหน้าทุกคน หัวใจเขาสั่นไหวเหมือนถูกบีบด้วยมือที่มองไม่เห็น เขารู้ดีว่าหากยังนิ่งเฉยความฝันคงตายไปจริงๆ แต่หากเขากล้าที่จะลุกขึ้นจะเกิดอะไรขึ้น แม่หันมามองเขาดวงตาเต็มไปด้วยความหวังและความกลัวปนกัน อย่าปล่อยให้ความฝันตายไป เพราะถ้าวันนั้นมาถึงลูกก็จะตายไปทั้งเป็น คำพูดนั้นดังก้องอยู่ในหัว จนเขาลุกขึ้นยืนท่ามกลางแสงตะเกียงที่ไหววูบ มองออกไปยังท้องฟ้าที่ไร้ดาว ริมคลองเสียงน้ำกระทบตลิ่งดังชัด เขากำมือแน่นเหมือนจะคว้าบางสิ่งที่ยังไม่เห็น ในหัวเขามีเพียงคำถามเดียว คืนนี้จะเป็นคืนที่เขาเริ่มใหม่จริงๆหรือไม่ ลมกลางคืนพัดแรงขึ้นเสียงไม้ไผ่ที่กั้นรั้วบ้านเสียดสีกันดังเอียดอาด เด็กหนุ่มเดินออกมาหน้าบ้านเหยียบพื้นดินที่เปียกแฉะด้วยฝน สายตาเขาจับจ้องไปยังศาลพระภูมิเล็กๆที่ตั้งอยู่ใต้ต้นโพเก่าแก่ เขายกมือไหว้ช้าๆราวกับจะขอคำตอบจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ หัวใจเต้นแรงเหมือนกลองยาวที่ดังขึ้นเรื่อยๆจากวัดข้างหมู่บ้าน ภาพในอดีตผุดขึ้นมาวันที่เขาเคยบอกเพื่อนๆว่าอยากเป็นนักดนตรีอยากให้เสียงเพลงของตัวเองดังไปไกลกว่าทุ่งนา แต่สิ่งที่ได้รับกลับเป็นเสียงหัวเราะเยาะ เขากัดฟันแน่นความเจ็บปวดนั้นยังคงสดเหมือนแผลที่ไม่เคยหาย ท้องฟ้าฉีกขาดด้วยเสียงฟ้าผ่าสะแงบส่องให้เห็นเรือหางยาวที่ผูกอยู่ริมตลิ่ง เขาเดินเข้าไปใกล้มือสัมผัสเชือกที่มัดเรือเอาไว้ ในใจเต็มไปด้วยความลังเล ถ้าวันนี้ฉันไม่ทำอะไรพรุ่งนี้ก็คงเหมือนเดิม เสียงเขาพึมพำท่ามกลางความเงียบ แต่ทันใดนั้นเสียงฝีเท้าเบาๆดังมาจากด้านหลัง เขาหันขวับไปมองเห็นเพื่อนสมัยเด็กยืนอยู่ในความมืด สายตาของเพื่อนเต็มไปด้วยบางสิ่งที่อ่านไม่ออก ไม่รู้ว่าเป็นการดูถูกหรือเป็นความลับที่เขาไม่เคยรู้มาก่อน ริมคลองเงียบสงัดลงทันทีเหลือเพียงเสียงน้ำที่ไหลวน เด็กหนุ่มกำเชือกแน่นดวงตาจับจ้องไปที่เพื่อนคนนั้น หัวใจเต้นแรงราวกับจะระเบิดออกมา และคำถามเดียวที่ก้องอยู่ในใจคือ เพื่อนคนนี้มาที่นี่ เพื่อหยุดเขาหรือเพื่อพาเขาไปต่อ สายฝนโปรยเม็ดเล็กๆลงมาอีกครั้งกลิ่นดินชื้นอบอวลไปทั่ว เพื่อนคนนั้นก้าวเข้ามาใกล้ช้าๆแต่มั่นคง ในมือของเขามีซองเก่าๆที่ถูกพับจนยับ เด็กหนุ่มจ้องไปที่ซองนั้นรู้สึกได้ถึงบางอย่างที่ไม่ปกติ เสียงเพื่อนดังขึ้นแผ่วเบาแต่ทุกคำหนักหน่วง นี่คือสิ่งที่นายควรรู้มาตั้งนานแล้ว มือสั่นเทายื่นซองให้เขารับมาอย่างลังเล เปิดออกภายในคือแผ่นกระดาษจดเก่าๆตัวหนังสือเลือนราง เป็นลายมือของพ่อที่หายไปตั้งแต่เขายังเด็ก คำบรรยายในจดหมายเหมือนเสียงสะท้อนจากอดีต พ่อเขาเล่าถึงความฝันที่ไม่เคยได้ทำสำเร็จ เล่าถึงความหวังที่อยากเห็นลูกชายก้าวไปไกลกว่าเขา และทิ้งท้ายด้วยประโยคที่ทำให้หัวใจเขาสั่นสะท้าน อย่าหยุดฝันเพราะวันที่ลูกหยุดฝันคือวันที่ลูกตายทั้งเป็น มือของเขาสั่นหนักกว่าเดิมน้ำตาเอ่อขึ้นมาท่ามกลางสายฝน เขาเงยหน้ามองเพื่อนดวงตาเต็มไปด้วยคำถามนับพัน นายได้จดหมายนี้มาจากไหน เพื่อนยืนนิ่งสีหน้าครึ่งหนึ่งคือความเจ็บปวดอีกครึ่งคือความลับที่กดทับอยู่ เสียงกลองยาวจากวัดดังใกล้เข้ามา เหมือนจะเร่งให้ความจริงถูกเปิดเผยในค่ำคืนนี้ แต่ก่อนที่เพื่อนจะเอ่ยคำตอบเสียงเรือหางยาวอีกลำแล่นผ่านคลอง แสงไฟจากหัวเรือส่องสว่างว่าไปทั่ว และในเงาสายน้ำ เขามองเห็นใบหน้าของใครบางคนที่ไม่คิดว่าจะได้เห็นอีก หัวใจของเขาแทบหยุดเต้น เงาใบหน้านั้นสะท้อนอยู่บนผิวน้ำสายตาคมเข้มที่คุ้นเคยเหมือนฝัน เขาก้าวถอยหลังหนึ่งก้าวน้ำฝนไหลลงมาบนขมับเหมือนเหงื่อเย็น เพื่อนข้างกายหันไปมองเช่นกันสีหน้าซีดเผือดทันที เสียงเรือหางยาวค่อยๆเบาลงก่อนจะหยุดนิ่งตรงท่าน้ำหน้าบ้าน ชายร่างสูงในเสื้อฝนสีหม่นก้าวลงมาอย่างช้าๆ ทุกฝีก้าวทำให้หัวใจเขาเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆ เป็นไปไม่ได้ เขาพึมพำร่างสั่นเทา เพราะเงาหน้านั้นเหมือนกับพ่อที่เขาเชื่อว่าจากไปแล้วเมื่อหลายปีก่อน ชายคนนั้นเงยหน้าขึ้นสายตาจับจ้องตรงมาที่เขา ความเงียบกดทับทั้งคลองมีเพียงเสียงฝนกระทบหลังคาและเสียงกบร้องแทรกเข้ามาเป็นจังหวะ แม่ที่อยู่ในบ้านเปิดประตูออกมาดวงตาเบิกกว้างทันทีเมื่อเห็นภาพตรงหน้า เธอทรุดลงกับพื้นมือสั่นสะท้าน เพื่อนรีบคว้าแขนเขาไว้แน่น นายต้องทำใจให้มั่น ความจริงคืนนี้อาจไม่เหมือนที่นายคิด คำพูดยังไม่ทันจบชายร่างสูงก็เอื้อมมือออกมา เสียงทุ้มต่ำที่ทำให้สั่นสะเทือนถึงขั้วหัวใจดังขึ้นท่ามกลางฝน ลูกถึงเวลาแล้วที่เจ้าจะต้องรู้ทุกอย่าง เสียงนั้นเหมือนฟ้าผ่าลงกลางอก เด็กหนุ่มยืนนิ่งตัวชารู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุน แม่ที่นั่งทรุดอยู่กับพื้นปล่อยโฮออกมาเสียงสะอื้นสะท้อนก้องไปทั่วลานบ้าน พ่อ จริงๆแล้วพ่อยังไม่ตายงั้นเหรอ เสียงของเขาสั่นไหวน้ำตาคลอเบ้า สายตายังคงไม่ละจากใบหน้าที่ทั้งคุ้นเคยและแปลกไปพร้อมกัน ชายร่างสูงถอดหมวกกันฝนออกเผยให้เห็นผมที่เริ่มหงอกขาว รอยแผลเป็นยาวพาดข้างแก้มร่องรอยของอดีตที่หนักหน่วง เขาก้าวเข้าใกล้ทีละนิด แต่เพื่อนข้างกายกลับยื่นแขนกันไว้ดวงตาเต็มไปด้วยความกังวล อย่าเพิ่งเชื่อทุกสิ่งที่เห็น เสียงเพื่อนดังขึ้นแข็งกร้าวกว่าทุกครั้ง นายยังไม่รู้ว่าเขากลับมาพร้อมกับอะไร เด็กหนุ่มหันขวับไปมองเพื่อน ในแววตานั้นมีทั้งความเจ็บปวดและความลับที่ไม่เคยถูกเปิดเผย หัวใจเขาสั่นไหวรุนแรง ราวกับกำลังถูกฉีกออกเป็นสองเสี่ยง พ่อที่เขาคิดว่าตายไปแล้ว ยืนอยู่ตรงหน้า เพื่อนที่อยู่เคียงข้างมาตลอด กลับปิดบังบางอย่างเอาไว้ เสียงระฆังวัดดังขึ้นจากอีกฝั่งคลองก้องกังวานยาวนาน เหมือนเป็นสัญญาณว่าความจริงกำลังจะถูกเปิดเผย ชายร่างสูงเงยหน้าขึ้นอีกครั้ง สายตาเต็มไปด้วยความเหนื่อยล้าและความลับที่ฝังลึก ก่อนจะเอ่ยประโยคที่ทำให้ทุกคนหยุดหายใจ สิ่งที่เจ้ารู้มาตลอด ไม่ใช่ความจริง ลมกลางคืนพัดแรงจนใบตองที่สวนกล้วยข้างบ้านกระพือเสียงดัง เด็กหนุ่มยืนนิ่งเหมือนถูกตรึงอยู่กับที่ แม่ยังคงสะอื้นน้ำตาไหลไม่ขาดสาย ส่วนเพื่อนที่ยืนข้างกายกำหมัดแน่นจนเส้นเลือดปูด ชายร่างสูงเดินเข้ามาใกล้ทีละก้าว เงาของเขาทาบลงบนพื้นดินเปียกฝนราวกับเงาที่แบกความลับหนักอึ้งมานานปี เจ้าถูกเลี้ยงด้วยเรื่องโกหกมาตลอด เสียงทุ้มต่ำดังขึ้นอีกครั้ง สิ่งที่แม่กับทุกคนในหมู่บ้านบอกเจ้าไม่มีอะไรจริงสักอย่าง เด็กหนุ่มสั่นสะท้าน เขาหันไปมองแม่ที่นั่งทรุดอยู่กับพื้น แววตาของเธอสั่นไหวราวกับไม่กล้าสบตาลูกชาย แม่มันหมายความว่ายังไง เสียงเขาแตกพร่าคล้ายกับจะขาดใจ แม่กัดริมฝีปากแน่นร้องให้หนักกว่าเดิม แต่ยังไม่ทันที่เธอจะเอ่ยคำใด เพื่อนข้างกายกลับตะโกนแทรกขึ้นมา อย่าเชื่อเขา เขากลับมาเพื่อล่อลวงนายอีกครั้ง เด็กหนุ่มเบิกตากว้างหัวใจเหมือนถูกบีบจนแทบแตกสลาย เขามองสลับไปมาระหว่างชายตรงหน้ากับเพื่อนที่อยู่ข้างกาย ความจริงและคำโกหกพันกันยุ่งเหมือนเถาวัลย์รัดแน่นในอก เสียงกลองยาวจากวัดดังระรัวถี่ขึ้น บรรยากาศตึงเครียดจนเหมือนทั้งหมู่บ้านหยุดหายใจ และแล้ว ชายร่างสูงเอื้อมมือออกมาจากเสื้อฝน หยิบวัตถุบางอย่างออกมาชูขึ้นกลางสายฝนที่โปรยลงมาไม่หยุด เป็นรูปถ่ายเก่า ภาพที่มีแม่ยืนเคียงข้างเขา และในอ้อมแขนคือเด็กทารกที่ไม่ใช่เขา สายฟ้าแลบวาบส่องให้เห็นรูปถ่ายอย่างชัดเจน เด็กหนุ่มยืนชะงักร่างกายชาแข็งเหมือนหิน หัวใจเขาเต้นแรงจนแทบจะระเบิดออกมา เด็กในอ้อมแขนนั้นมันคือใคร เสียงเขาสั่นเครือน้ำฝนผสมกับน้ำตาไหลลงแก้ม แม่เงยหน้าขึ้นดวงตาแดงก่ำเหมือนคนสิ้นเรี่ยวแรง ริมฝีปากสั่นแต่ไม่อาจเอื้อนเอ่ยคำใด ความเงียบกลายเป็นคำตอบที่โหดร้ายที่สุด เพื่อนที่ยืนข้างๆก้าวมาขวางตรงหน้า หยุดเถอะเขาไม่จำเป็นต้องรู้ความจริงทั้งหมดคืนนี้ แต่ชายร่างสูงกลับยิ้มเศร้าๆ ทุกสิ่งที่ปิดบังไว้ถึงเวลาแล้วที่จะต้องเปิดออก เขาเดินเข้าใกล้ยื่นรูปถ่ายมาให้ สายตาที่เต็มไปด้วยความลึกซึ้งและเจ็บปวดจ้องตรงเข้ามาในหัวใจ เจ้าคือใคร เจ้าต้องรู้ความจริงนี้ด้วยตัวเอง เสียงระฆังจากวัดดังขึ้นก้องอีกครั้ง ลมแรงพัดเป่าเปลวไฟจากตะเกียงน้ำมันในบ้านดับวูบ ความมืดโอบล้อมทุกสิ่งทุกอย่างเอาไว้ และในความมืดนั้น เสียงแม่ก็หลุดออกมาเป็นเพียงคำเดียว ขอโทษ เสียงฝนยังคงตกหนักลงบนผืนนาและหลังคาไม้เก่า เด็กหนุ่มหันขวับไปมองเพื่อนดวงตาเต็มไปด้วยความตกใจและสับสน นายรู้มาตั้งแต่แรกนั้นเหรอ เสียงเขาแหบพร่าคล้ายจะขาดใจ เพื่อนหลบสายตาไม่กล้ามองตรง มือกำแน่นจนเล็บจิกลงในฝ่ามือเลือดซึมออกมาเล็กน้อย ฉันฉันอยากปกป้องนายไม่อยากให้ความจริงนี้ทำลายนาย คำพูดนั้นเหมือนคมดาบอีกเล่มที่กรีดเข้ามาในหัวใจ เด็กหนุ่มถอยหลังไปหนึ่งก้าวร่างกายสั่นสะท้านทั้งจากฝนและความเจ็บปวด และที่ผ่านมาทั้งหมดความฝันของฉัน ความหวังของฉันมันคืออะไร เสียงกลองยาวจากวัดดังระรัวราวกับเร่งจังหวะให้ความจริงแตกกระจาย ชายร่างสูงผู้ที่อ้างว่าเป็นพ่อจ้องมองเขาด้วยสายตาหนักแน่น เจ้าถูกสร้างขึ้นมาเพื่อสิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าที่คิดแต่ทุกคนเลือกปิดบังเพราะกลัวว่าวันหนึ่งเจ้าจะเดินเส้นทางที่ไม่มีวันหวนกลับ แม่สะอื้นหนักจนแทบขาดใจร่างกายโยกไหวเหมือนจะล้ม เธอเงยหน้ามองลูกชายน้ำตาไหลพราก ลูกแม่ขอร้องอย่าเชื่อในสิ่งที่เขาพูดทั้งหมด สายฟ้าผ่าลงกลางท้องนาเสียงกึกก้องสะท้อนกังวาน เด็กหนุ่มยืนอยู่ท่ามกลางเสียงตะโกนที่สวนทางกัน พ่อบอกว่าเจ้าต้องรู้ความจริง แม่ร้องว่าอย่าฟังเขา เพื่อนกระซิบฉันทำเพื่อปกป้องนาย หัวใจเขาเหมือนถูกฉีกออกเป็นชิ้นเล็กชิ้นน้อย และในความโกลาหลนั้นเอง ชายร่างสูงควักบางสิ่งออกมาจากเสื้อฝนชูขึ้นกลางสายฟ้าที่แลบวาบ มันคือเหรียญโบราณสลักอักษรแปลกตาที่เขาไม่เคยเห็นมาก่อน แต่สิ่งที่ทำให้เขาชะงักจนลมหายใจติดขัด คือสัญลักษณ์บนเหรียญ มันคือสัญลักษณ์เดียวกับที่เคยปรากฏในฝันของเขาทุกคืน เด็กหนุ่มตัวสั่นหัวใจเต้นแรงจนแทบทะลุออกจากอก สายตาจับจ้องไปที่เหรียญโบราณในมือชายร่างสูง หยดฝนกระทบลงบนโลหะเก่าแก่แวววาวสะท้อนกับแสงฟ้าแลบที่ฉีกฟ้าเป็นเสี่ยง นี่ นี่มันสัญลักษณ์ในฝันของผม เสียงเขาสั่นพร่าเหมือนคนกำลังละเมอ เพื่อนที่ยืนอยู่ข้างๆรีบก้าวเข้ามาขวาง อย่าแตะต้องมันนายไม่รู้หรอกว่ามันหมายถึงอะไร ชายร่างสูงแสยิ้มบางๆเขารู้เพราะเลือดในกายของเขาเป็นผู้สืบทอดเพียงหนึ่งเดียว แม่สะอื้นจนแทบขาดใจมือยกขึ้นเหมือนจะห้ามแต่ไร้เรี่ยวแรง เธอส่ายหัวช้าๆน้ำตาไหลพราก อย่าพาเขาไปทางนั้น ได้โปรด เด็กหนุ่มก้าวถอยหลังไปหนึ่งก้าวแต่สายตายังตรึงอยู่กับเหรียญ ในหัวเขาเริ่มวูบไหวภาพประหลาดแล่นเข้ามาเป็นชิ้นๆเสียงฆ้องกลองในพิธีเก่าแก่ เงาของนักรบสวมชุดโบราณ และเปลวไฟที่เผาผลาญกลางลานวัดโบราณ เขากุมหัวด้วยสองมือร่างกายสั่นไหว ผมผมเคยเห็นที่นี่แล้วที่ที่ผมไม่เคยไปแต่กลับคุ้นเหมือนเคยอยู่มาก่อน เพื่อนคว้าบ่าเขาแน่นสายตาเต็มไปด้วยความกลัว นั่นแหละคือสิ่งที่ฉันกลัวที่สุดนายเริ่มจำได้แล้ว เสียงกลองยาวจากวัดดังถี่ขึ้นราวกับประเพณีบางอย่างกำลังจะเริ่มต้น ชายร่างสูงก้าวเข้ามาใกล้ยกเหรียญขึ้นสูงเหนือศีรษะ ถึงเวลาแล้วที่เจ้าจะได้เลือกเส้นทางของตัวเอง สายฟ้าผ่าลงกลางท้องนาอีกครั้งแสงจ้าสว่างไปทั่ว และในแสงนั้นเด็กหนุ่มเห็นเงาโบราณบางสิ่งเคลื่อนไหวอยู่เบื้องหลังพ่อ ราวกับมีวิญญาณนักรบหลายร้อยยืนรอคอยการตัดสินใจของเขา ลมพายุโหมกระหน่ำจนกิ่งไม้หักกรอบแกรบ กลิ่นดินเปียกฝนผสมกลิ่นควันธูปที่ลอยมาจากวัด เด็กหนุ่มยืนนิ่งกลางความโกลาหลดวงตาสั่นไหวมองไปที่เงานักรบโบราณที่ค่อยๆปรากฏชัดขึ้นในสายฟ้า พวกเขาสวมชุดเกราะไม้ไผ่ผ้าคาดเอวสีแดงสด ดวงตาว่างเปล่าแต่เต็มไปด้วยแรงอาฆาต เสียงกลองยาวที่ดังจากวัดเริ่มเปลี่ยนเป็นจังหวะหนักแน่น เหมือนเสียงเท้าทหารนับร้อยกำลังก้าวเข้ามาใกล้ นี่มันอะไรกัน เด็กหนุ่มพึมพำร่างกายเย็นวาบเหมือนเลือดหยุดไหล ชายร่างสูงผู้ที่เขาเรียกว่าพ่อชูเหรียญขึ้นสูงกว่าเดิม ทันใดนั้นเงานักรบโบราณก็ก้าวออกมาจากความมืดทีละคน เสียงอาวุธโบราณกระทบกันดังกังวานไปทั่วริมคลอง แม่กรีดร้องลั่นดวงตาเต็มไปด้วยความกลัวสุดขีด อย่าปลุกพวกเขาลูกยังไม่พร้อม เพื่อนรีบดึงแขนเขาไว้แน่น เสียงสั่นเครือแต่เต็มไปด้วยความสิ้นหวัง นี่แหละคือความจริงที่ฉันพยายามปกปิดนายคือผู้ถูกเลือกที่จะสืบต่อพิธีเก่าแก่พิธีที่ไม่มีใครเคยรอดชีวิตกลับมา สายฟ้าฟาดลงมาอีกครั้งคราวนี้แรงจนพื้นดินสั่นสะเทือน เด็กหนุ่มตัวสั่นงันงกมองไปที่เหล่าวิญญาณนักรบที่ยืนเรียงแถวรายล้อมอยู่รอบตัว พวกเขาเงยหน้าขึ้นพร้อมกันดวงตาเรืองแสงราวกับไฟ ชายร่างสูงหันมาสบตาเขาอีกครั้ง ลูกเอ๋ยคืนนี้จะต้องเลือกระหว่างก้าวเข้าสู่โชคชะตาหรือปล่อยให้ทุกสิ่งดับลงตรงนี้ เสียงลมหอบแรงพัดผ่านต้นโพใหญ่จนใบไหวกระพือดังเสียดสีกันไม่หยุด เด็กหนุ่มยืนนิ่งกลางสายฝนที่สาดกระหน่ำหัวใจเต้นแรงจนแทบจะทะลุออกมา สายตาเขามองไปยังนักรบวิญญาณนับร้อยที่ยืนรายล้อมวงล้อมแห่งความเงียบสงัดกลับกดดันจนแทบหายใจไม่ออก เพื่อนที่ยืนข้างๆกำมือแน่นจนเลือดไหล เสียงสั่นเครือแต่เด็ดขาด อย่าเลือกเส้นทางนั้นฉันขอร้องถ้านายก้าวเข้าไปจะไม่มีทางกลับมาเป็นเหมือนเดิมอีก แม่ทรุดลงกับพื้นก้มหน้าร้องไห้สะอื้น น้ำเสียงแตกพร่าเหมือนหัวใจแตกสลาย ลูกแม่ยอมให้เกลียดแม่ก็ได้แต่อย่าเดินไปตามทางที่เขาชี้ ชายร่างสูงยังคงชูเหรียญโบราณขึ้นเหนือศีรษะ ประกายแสงจากเหรียญส่องสะท้อนกลางฝนเหมือนดวงตาของวิญญาณนักรบที่เรืองแสงรอบตัว เสียงทุ้มต่ำของเขาดังขึ้นก้องไปทั่วลานบ้าน เจ้าถูกกำหนดไว้แล้วความฝันของเจ้าที่แปลกประหลาดมาตลอด ไม่ใช่ภาพลวงตาแต่มันคือเสียงเรียกของเลือด เด็กหนุ่มกุมขมับหัวใจบีบแน่นภาพในหัวแล่นเข้ามาอย่างรวดเร็ว ภาพของพิธีกรรมกลางวัดโบราณ เสียงสวดมนต์โบราณที่ไม่เคยได้ยินแต่กลับเข้าใจทุกคำ และภาพของเขาเองยืนอยู่กลางเปลวไฟถือเหรียญโบราณในมือ เขาหอบหายใจแรงดวงตาแดงก่ำด้วยน้ำตาและความกลัว เสียงฝนกลบทุกสิ่งแต่ในใจกลับชัดเจนที่สุด เขารู้แล้วว่าไม่มีทางหนี เงานักรบโบราณทั้งหมดก้าวเข้ามาหนึ่งก้าวพร้อมกัน เสียงฝีเท้ากึกก้องสะท้อนในอก เด็กหนุ่มเงยหน้าขึ้นสบตาชายร่างสูง ริมฝีปากสั่นเบาๆแต่เอื้อนเอ่ยคำถามออกมา แล้วถ้าผมไม่เลือกตามโชคชะตา สายฝนยังคงกระหน่ำลงมาไม่หยุดราวกับท้องฟ้าเองก็กำลังสั่นสะท้านไปกับคำถามนั้น นักรบวิญญาณทั้งร้อยหยุดชะงักทันทีเสียงกลองยาวจากวัดเงียบกริบราวกับโลกทั้งใบหยุดหายใจรอฟังคำตอบ ชายร่างสูงลดสายตาลงมองลูกชาย แววตานั้นทั้งแข็งกร้าวและเต็มไปด้วยเศร้าโศก เขาค่อยๆลดเหรียญโบราณลงมาจับมันไว้แน่นกลางฝ่ามือ เสียงทุ้มต่ำเปล่งออกมาช้าๆก้องสะท้อนกลางสายฝน ถ้าเจ้าไม่เลือกโลกที่เจ้ารู้จักจะไม่เหลืออยู่อีกต่อไป คำพูดนั้นแทงลึกเข้าไปในอกเด็กหนุ่ม หัวใจสั่นไหวรุนแรงร่างกายเย็นวาบเหมือนเลือดถูกสูบออกไปทีละหยด เขาหันไปมองแม่ที่ร้องไห้จนตัวสั่น มองไปยังเพื่อนที่ยืนกัดฟันแน่นน้ำตาคลอแต่ยังคงจับแขนเขาไว้ไม่ยอมปล่อย ทุกสิ่งที่เจ้ารักทุกคนที่เจ้าหวงแหนจะสูญสิ้น ชายร่างสูงก้าวเข้ามาอีกหนึ่งก้าวน้ำเสียงหนักแน่นราวกับคำพิพากษา มีเพียงเจ้าคนเดียวเท่านั้นที่จะหยุดคำสาปนี้ได้ เสียงฟ้าผ่าลงกลางทุ่งนาอีกครั้งสว่างจ้าจนเงาของนักรบวิญญาณฉายชัดเต็มตา พวกเขาโค้งศีรษะต่ำราวกับรอการบัญชาจากเด็กหนุ่มเพียงผู้เดียว เพื่อนตะโกนเสียงแตกพร่า อย่าฟังเขานายไม่ได้เกิดมาเพื่อเป็นเครื่องสังเวย แม่เงยหน้าขึ้นดวงตาเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง เธอตะโกนแข่งกับเสียงฝน ลูกเลือกหัวใจของตัวเองอย่าเลือกเพราะใครทั้งนั้น เด็กหนุ่มยืนกลางสายฝนดวงตาสั่นไหว เสียงหัวใจดังแข่งกับเสียงพายุ เขามองไปที่พ่อมองไปที่เพื่อนมองไปที่แม่ แล้วเขาก็ยกมือขึ้นช้าๆเอื้อมไปใกล้เหรียญโบราณที่ชายร่างสูงกำไว้แน่น ฝ่ามือของเขาสั่นไหวขยับเข้าใกล้เหรียญโบราณทีละนิด หยดฝนไหลรินผ่านปลายนิ้วก่อนจะกระทบลงบนผิวโลหะเก่าแก่ที่ส่องประกายวาบ ทันใดนั้นนักรบวิญญาณทั้งร้อยก็โค้งศีรษะต่ำพร้อมกันเสียงเท้ากระแทกพื้นดังกึกก้องรอบลานบ้าน เด็กหนุ่มสะดุ้งร่างกายสั่นสะท้านราวกับกระแสไฟแล่นผ่าน ภาพนิมิตพุ่งเข้ามาอีกครั้งเปลวไฟโหมลุกกลางวัดโบราณ เสียงสวดโบราณดังก้องรอบตัว และใบหน้าของเขาเองในชุดนักรบที่ไม่เคยสวมใส่มาก่อน แม่กรีดร้องสุดเสียงร่างโผล่เข้ามาจะดึงลูกชายออกไป แต่กลับถูกแรงบางอย่างผลักจนล้มลงกับพื้นอย่างแรง เธอร้องไห้สะอื้นดวงตาเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง เพื่อนกระโจนเข้ามาแทนที่กำแขนเขาไว้แน่น เสียงแตกพร่าเต็มไปด้วยความกลัวและเจ็บปวด อย่าทำนายไม่เข้าใจถ้านายแตะต้องมัน นายจะไม่ใช่นายอีกต่อไป เด็กหนุ่มหอบหายใจแรงดวงตาเต็มไปด้วยน้ำตาและความสับสน เขามองหน้าเพื่อนมองแม่แล้วหันไปสบตาชายร่างสูง ชายร่างสูงยื่นเหรียญมาใกล้กว่าเดิม เสียงต่ำลึกดังขึ้นก้องกลางพายุฝน เลือกซะก่อนที่คำสาปจะกลืนทุกสิ่งไปต่อหน้าต่อตาเจ้า สายฟ้าแลบสว่างไปทั้งคลอง นักรบวิญญาณก้าวเข้ามาใกล้อีกหนึ่งก้าว เสียงกลองจากวัดดังระรัวราวกับหัวใจโลกกำลังเต้นแรง ปลายนิ้วของเขาแตะลงบนเหรียญโบราณในที่สุด ทันทีที่ปลายนิ้วสัมผัสกับเหรียญโบราณ แรงสั่นสะเทือนรุนแรงก็แล่นพล่านไปทั่วร่าง สายฝนที่ตกหนักพลันหยุดลงอย่างกระทันหัน ความเงียบปกคลุมทั้งคลองเหลือเพียงเสียงหัวใจของเขาที่เต้นแรงไม่หยุด เหรียญเรืองแสงสว่างขึ้นทีละน้อย ลายสลักโบราณบนผิวโลหะเปล่งประกายเหมือนเปลวไฟสีทอง นักรบวิญญาณทั้งหมดคุกเข่าลงพร้อมกัน เสียงโห่ร้องกึกก้องดังก้องไปทั่วลานบ้าน เด็กหนุ่มสะดุ้งร่างกายสั่นสะท้านรุนแรง ภาพในหัวถาโถมเข้ามาอย่างไม่หยุด ภาพการสู้รบครั้งใหญ่ท้องฟ้าแดงฉานจากเปลวไฟ เสียงกรีดร้องของผู้คนเสียงดาบปะทะกัน และร่างหนึ่งที่ล้มลงในกองเลือดร่างที่มีใบหน้าเหมือนเขาเอง เขากรีดร้องออกมาเสียงดังมือแทบปล่อยเหรียญร่วง แต่ชายร่างสูงคว้ามือเขาไว้แน่นเสียงหนักแน่นก้องกลางความมืด เจ้าคือผู้สืบทอดเลือดนักรบในกายเจ้ากำลังตื่นขึ้น แม่พยายามลุกขึ้นอีกครั้งร่างสั่นเทา เสียงเธอแตกพร่าเต็มไปด้วยความสิ้นหวัง ไม่เขาไม่ใช่เขาคือลูกของฉัน เพื่อนตะโกนแข่งกับเสียงโห่ร้องของนักรบวิญญาณ ถ้านายยอมรับมัน นายจะกลายเป็นสิ่งเดียวกับพวกเขา เด็กหนุ่มยืนตัวแข็งกลางลานบ้าน แสงจากเหรียญโบราณส่องวาบจนใบหน้าของเขาเรืองขึ้น ดวงตาสั่นไหวเหมือนกำลังต่อสู้กับโชคชะตาในอก และแล้ว เสียงโบราณที่ไม่เคยได้ยินแต่กลับดังชัดในหูเขา คำสวดมนต์เป็นภาษาที่ไม่คุ้นเคยแต่กลับเข้าใจทุกถ้อยคำ เจ้าถูกเลือกจงตัดสินใจ เลือดหรือเสรีภาพ สายลมสงบลงฝนโปรยเพียงละอองบางเบา เด็กหนุ่มยืนอยู่กลางลานบ้านดวงตาเต็มไปด้วยแสงสว่างจากเหรียญโบราณที่เรืองรองในฝ่ามือ รอบตัวนักรบวิญญาณยังคงคุกเข่าราวกับรอรับคำสั่งสุดท้าย เขาหันไปมองแม่ที่นั่งร้องไห้อยู่บนพื้น สายตาเต็มไปด้วยความรักและความห่วงใย หันไปมองเพื่อนผู้ยืนเคียงข้างมาตลอด น้ำตาไหลรินแต่ยังยึดมั่น และสุดท้ายเขาสบตาชายร่างสูงผู้ที่เรียกตนเองว่าพ่อ เสียงหัวใจเขาเต้นแรงในความเงียบสงัด ราวกับโลกทั้งใบหยุดรอการเลือกของเขา เด็กหนุ่มหลับตาลงสูดลมหายใจลึก เสียงคำสวดโบราณยังคงดังก้องในหูแต่ครั้งนี้กลับชัดเจนในหัวใจ เขายกเหรียญขึ้นสูงเหนือศีรษะ สายฟ้าแลบสว่างไสวอีกครั้งแล้วทุกอย่างก็พลันเงียบงัน เมื่อเขาลืมตาแสงสว่างจากเหรียญค่อยๆมอดดับลง นักรบวิญญาณที่รายล้อมค่อยๆเลือนหายไปเหมือนหมอก เหลือเพียงความสงบที่ปกคลุมริมคลอง เด็กหนุ่มก้มหน้าลงมองเหรียญในมือที่บัดนี้กลายเป็นเพียงโลหะเก่าไร้ประกาย น้ำตาเอ่อขึ้นในดวงตาแต่ริมฝีปากกลับยกยิ้มบางเบา ราวกับได้ปลดพันธนาการบางอย่างที่กดทับมานาน เขาหันไปกอดแม่แน่นรับไออุ่นแห่งความจริงที่แม้เต็มไปด้วยความลับ ก็ยังคงเป็นรักแท้เพียงสิ่งเดียว เพื่อนยืนมองด้วยสายตานิ่งขรึมก่อนยิ้มเศร้าๆที่บ่งบอกถึงความโล่งใจ ชายร่างสูงยืนนิ่งดวงตาเต็มไปด้วยความว่างเปล่า เขาพยักหน้าช้าๆเหมือนยอมรับการตัดสินใจนั้น แล้วจึงหันหลังเดินหายไปท่ามกลางความมืดของค่ำคืน เหลือเพียงเสียงระฆังจากวัดที่ดังขึ้นก้องไกล เป็นสัญญาณว่าคืนแห่งความลับได้ผ่านพ้นไปแล้ว เด็กหนุ่มเงยหน้ามองท้องฟ้าใหม่ สายฝนหยุดลงแสงจันทร์ส่องผ่านเมฆที่ค่อยๆเคลื่อนออก ในแววตาเขาไม่มีอีกแล้วซึ่งความกลัว เหลือเพียงความแน่วแน่กับคำสัญญาที่ดังก้องในใจ ตราบใดที่ฉันยังหายใจฉันจะไม่หยุดฝัน